สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักของเสือเพิกชุมแพทุกท่านนะคะ ช่วงบ่ายเนาะสาวแอมก็จะพาเพื่อนๆมารับชมช่างพ่นสีกันนะคะ เมื่อกี้ช่างได้ทำการเช็ดคราบเนาะกับเช็ดผ้าเหนียวเนาะสาวแอมไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆชมนะคะเนื่องจากสาวแอมติดธุระอยู่นะคะแล้วสาวแอมเลยมาได้ทันช่าง พ่นสีพอดีค่ะตอนนี้ช่างกำลังทำการพ่นเที่ยวแรกอยู่เนาะ ค่ะพ่นตอนนี้ก็มีทั้งหมด สี่ชิ้นค่ะ ก็จะเป็นฝาท้ายนะคะ แล้วก็ฝาปิดฝาท้ายแล้วก็ที่ล็อกสองอันนะคะ โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยเนาะเที่ยวแรกเสร็จเรียบร้อยละเดี๋ยวทิ้งช่วงไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะเดี๋ยวเรามา พ่นเที่ยวที่สองกันเนาะ ค่ะ
อันนี้จะเหลืออะไรแค่สี่ชิ้นนะครับในชิ้นงานที่เป็นพ่นสีนะ
สี่ ค่ะ
นะ ตัวพ่นเสร็จตรงนี้จะได้ประกอบจะได้ทำการขัดเงาตัวรถครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่า มาชมช่างพ่นเที่ยวที่สองกันนะคะ ค่ะทางอู่เราเนาะสิน อะไร พ่นไม่ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะของเราจะมาพ่นในห้องพ่นตลอดเนาะ เนี่ยค่ะ ของเราจะมีห้องพ่นนะคะ ในการพ่น
โอเคครับผมเหลืออีกหนึ่งเที่ยวสุดท้าย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ มาชมช่างพ่นเที่ยวที่สามกันนะคะเที่ยวที่สามนะคะช่างจะได้เพิ่มทินเนอร์ ทู เค ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อให้ ดูใสขึ้น โอเคค่ะพ่นเสร็จเรียบร้อยเนาะ
ก็เสร็จเรียบร้อยไปนะครับเดี๋ยว ก็ไปผสมเลกเกอร์พร้อมเคลือบกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
จะผสมเลกเกอร์ใส่จานเราเลยนะ
ค่ะ อย่างนี้เราก็ทิ้งช่วงประมาณกี่นาทีคะช่าง
ห้านาที
ประมาณห้านาทีเนาะเราจะทิ้งช่วงไว้เนาะหลังจากที่เราพ่นสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ช่างทำการผสมเลกเกอร์นะคะ เคลือบเลกเกอร์เป็นขั้นตอนต่อไปเนาะ อันนี้คือสายจะให้เพื่อนๆรับชมนะคะอันนี้คือเรายังไม่ได้เคลือบนะคะ โชคดีค่ะที่ว่าทางอู่เรามีห้องพ่นนะคะในการพ่นสี พวกฝุ่นหรือเศษละอองมาจะค่อนข้างที่จะน้อยเนาะเพราะว่าห้องพ่นเรามีตัวดูดสามตัวนะคะ ในการช่วยไม่ให้มีฝุ่นละอองมีกลิ่นมีสีละอองฝุ่นละอองสีติดตกค้างเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวสาวแอมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆรับชม ในคลิปการเคลือบแลกเกอร์เนาะเป็นคลิปต่อไปนะคะส่วนคลิปนี้สาวแอมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ในเพจอู่สีเสือเพิกการช่างอำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ